ทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราจะมาเปิดปิดน้ำเราต้องใช้ จอบในการขุดเปิด คันนานะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในแต่ละรอบที่เรามาปรับน้ำนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เนี่ยแหละครับ หลังจากที่ผมติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ท่อ PVC ขนาด 3 นิ้วนะครับ ผมใช้ เพื่อในเรื่องของการที่จะเอาไว้เป็นตัวเปิดปิดน้ำนะครับ อาจจะไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ แต่เป็นอัตโนมือนี่แหละครับ ในกรณีที่เราจะปรับน้ำเราก็สามารถที่จะตั้งระดับได้ตามใจเราเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับผมทางช่องสวนปุญญิสาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กันที่แปลงนาอินทรีย์นะครับผม วันนี้ไม่ได้พามาดูข้าวนะครับ ก็พามาดูวิธีการติดตั้ง ท่อระบายน้ำนะครับ เป็นท่อระบายแล้วก็สามารถที่จะ ปรับ ระดับน้ำได้นะครับ เป็นแบบอัตโนมือนะครับ ไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ ซึ่งในแต่ละรอบในการทำนาก็ไม่ใช่แค่รอบเดียวในการเปิดปิดน้ำนะครับ เราต้องมาคอยควบคุมนะครับ โดยเฉพาะการ ทำ แกล้งข้าวนะครับ คือปล่อยน้ำทิ้ง เปิดน้ำเข้า เอาน้ำออกเนี่ย ตรงนี้สำคัญ มากนะครับ ในกรณีที่เราต้องมาคอยเปิดปิดน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็พาทุกท่านมาดูวิธีการทำ ท่อนะครับ สามารถปรับระดับน้ำแล้วก็เปิดปิดน้ำได้โดยใช้ แรงมือของเราแค่ นิดเดียวนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับระดับน้ำในแปลงนาแต่ละห้องได้แล้วนะครับ ครับ มาดูอุปกรณ์นะครับ วันนี้ผมใช้ท่อขนาด 3 นิ้วนะครับ ท่อขนาด 3 นิ้ว แล้วก็มี ข้องอนะครับ แนะนำเป็นข้องอแบบสั้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ตัวอุดนะครับ ตัวอุดแล้วก็เป็นตัวที่จะใช้ในการปรับ ระดับน้ำนะครับ ว่าเราจะเอาประมาณขนาดไหนนะครับผม อันนี้คืออุปกรณ์มีแค่นี้จริงๆนะครับผม ใช้ 3 อย่างนี้นะครับ ในแต่ละ จุดนะครับที่เราจะวาง ท่อนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้วางไปแล้วเมื่อกี้นะครับผม หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น ตัวอุดที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ จะ ใช้ต่อเข้ากับข้องอนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้กาวนะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับ โดยที่เราสามารถดึงแล้วก็กดลงได้ลักษณะนี้ฮะ นี่ฮะ ถ้าเราต้องการที่จะปิดน้ำไว้ เราก็สามารถตั้ง ตัวอุดตัวเนี้ย ดึงขึ้นมาเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลผ่านไปได้นะครับ ส่วนในกรณีที่เราต้องการที่จะเอาน้ำออกนะครับ ปรับ เอาน้ำออกจาก แปลงนานะครับ เราก็ ดัน ตัวอุดตัวนี้นะครับ กดลงไป ทีนี้เราก็ ตั้งระดับเอานะครับ ว่าเราจะให้ ระดับน้ำ ออกจากแปลงนา ของเราระดับไหนนะครับ หรือว่าจะเอาออกหมดเลยก็ได้นะครับ ถ้ากรณีที่เราจะเอาออกหมดเราก็สามารถดึง ตัวอุดเนี้ยออกจากตัวข้อต่อข้องอได้เลยนะครับผม น้ำก็จะไหลออกหมด ในแปลงนาเลยนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ง่ายนะครับ ผมก็เลยอยากจะ นำเสนอให้หลายๆคนที่ ยังใช้ จอบขุดเปิดปิดน้ำอยู่นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูอาจจะไม่เร็วด่วนทันใจนะครับ แต่วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ท่าน ลด เวลานะครับ แล้วก็ย่นระยะเวลาในการเปิดปิดน้ำให้ สั้นลงนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ควบคุมระดับน้ำตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพราะว่าในกรณีที่เราใช้จอบนะครับ ที่นาที่จะเป็นดินทรายนะบางทีมันควบคุมยากนะครับ ถ้าน้ำมันไหลแรงมันก็จะทำให้ บริเวณที่เราเปิดปิดน้ำมันก็จะพังไปด้วยนะครับ พอมันพังปุ๊บ การที่เราจะเก็บน้ำเราก็ต้องมาปิด ซึ่งบางทีอุดมันก็ไม่อยู่ในช่วงที่น้ำมันมาแรงนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ท่อก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ในการที่จะ ควบคุมระดับน้ำและก็ ปริมาณน้ำนะครับ ไม่ให้มัน ล้น และก็พัง คันแทคันนาของเรานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับผม เป็นคันนาที่เราขุดเพื่อเปิดปิดน้ำนะครับ ในรอบที่ผ่านมาหลังจากที่ในห้องนี้นะครับ ผมได้มาดำซ่อม ข้าวเมื่อ3วันก่อนนะครับ หลังจากที่ซ่อมไปนะครับ ก็ มาเปิดน้ำออกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ข้าวมันเน่าแล้วก็หอยเชอรี่มันกัดกินต้นข้าวนะครับ ก็พยายามระบายตลอดเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าช่วง ก่อนหน้านี้มันมีฝนตกตลอดนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะมาสาธิตให้ทุกท่านดูนะครับ หลังจากที่ ใช้จอบมา หลายปีแล้วนะครับ ตรงบริเวณ คันนาตรงนี้ครับเปิดปิดตลอด วันนี้ก็เลยตัดสินใจครับ ใช้ ท่อ PVC นะครับมา ติดตั้งเป็นวาล์วเปิดปิดน้ำแทนนะครับผม สำหรับความยาวนะครับ ความยาวของท่อนะครับ ตัวนี้ฮะ มันขึ้นอยู่กับ ความยาวของคันแทคันนาของแต่ละที่นะครับ ถ้า ที่ ของใครที่มันแคบนะครับ หรือว่า คันนาเล็กๆ ก็เราสามารถที่จะใช้ ท่อสั้นๆก็ได้นะครับ สำหรับของผมจะใช้ท่อขนาดความยาว1 เมตรนะครับ เนื่องจาก บริเวณ คันนาตรงนี้นะครับ มันจะมีความกว้างประมาณ เมตร 10ถึงเมตร 20นะครับ ซึ่งก็มันก็ไม่ได้ใช้ตามความยาวของคันนาทั้งหมดนะครับเราต้องเผื่อไว้ในกรณีที่รถไถ มาไถด้วยนะครับเราต้องให้สั้นกว่าตัวคันนาเพื่อป้องกันการ โดนรถ ไถนะครับเหยียบนะครับ อันนี้ผมขุดไว้แล้วนะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับคือ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากมากอะไรมากมายนะครับผมก่อนอื่นเลยครับเราใช้ตัวข้องอนะครับข้องอ ใส่ติดไปกับ ท่อ นะครับสวมติดไปกับท่อก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องติดกาวนะครับผมติดแค่ ให้มันลงล็อกนะครับแค่ประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ เอาท่อไปวางนะครับ สำหรับระดับ ที่เราจะขุดนะครับผมแนะนำให้ขุดให้ต่ำกว่าระดับพื้นนา ของห้องด้านบนนะครับ เล็กน้อยนะครับคือให้ท่อมันต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะวาง ลงไปในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรา ขุดได้ต่ำนะครับการ ปรับระดับน้ำเราก็สามารถที่จะปรับได้สุดแล้วก็สามารถเอาน้ำออกจากห้องด้านบนตัวนี้ได้หมดเลยในกรณีที่เราต้องการจะทำเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะครับในกรณีที่ต้องการเอาน้ำออกนะครับเราก็สามารถที่จะเอาน้ำออกได้หมดนะครับ เนี่ยฮะขั้นตอนแรกก็ใช้ ท่อนะครับวางให้ได้ระดับก่อนนะครับ ส่วนของปลายนะครับพยายามอย่าให้ยื่นออกไป นอกบริเวณ ขอบของ คันนาเรานะครับ เพราะว่าในรอบการทำนาในรอบต่อไปรถไถ มันจะไม่เหยียบแล้วก็ไม่ ทำความเสียหายกับท่อเรานะครับ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมก็พยายามให้ ลึกเข้ามา บริเวณ ขอบข้างเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับผม ครับพอได้ ระดับแล้วนะครับผมก็ใช้ตัวนี่ครับ ท่อนสั้นเนี่ยแหละครับ ซึ่งผมก็จะเรียกว่าเป็น ตัวปรับระดับนะครับตัวนี้จะเป็นตัวอุดปรับระดับนะครับเราก็เสียบลงไป ที่ข้องออีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะลักษณะการทำงานก็ประมาณนี้ครับผม หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จพอเอาดินถม ท่อนะครับ วาล์วตัวเนี้ยมันก็จะสามารถหมุนได้ ไปกับข้องอของเรานะครับ ส่วนท่อก็จะถูกดินถมทับมันก็จะไม่ขยับส่วนที่ขยับก็คือในส่วนของข้องอตัวนี้นะฮะ ขยับปรับระดับขึ้นลงแล้วแต่เราว่าเราจะปรับเอาระดับน้ำขนาดไหนนะครับถ้าอยากเอาออกน้ำออกหมดเราก็สามารถที่จะ ตั้งนอนลงไปเลยนะครับน้ำก็จะค่อยๆถูกดูดออกไป ฝั่งด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาขุดถมกันเลยนะครับผม ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผมหลังจากที่ เราขุดดินมาถมนะครับ ตัวท่อ ที่เราวางนะครับ ก็จะเห็นเฉพาะส่วนปลายแล้วก็ ในส่วนของ วาล์วด้านบนนะครับ ที่เราใช้ปรับ ซึ่งแนะนำให้ขุดด้านข้างนะครับ ให้เป็น ล็อกเป็นช่องไว้นะครับ ในกรณีที่เราจะมาปรับมันจะได้มีพื้นที่ในการที่จะให้ท่อ วาล์วของเรานะครับ ปรับลงไป ให้สุดนะครับ ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ ตอนนี้เราลองปรับสุดดูนะครับ ครับ น้ำมันก็ ยังไหลออกลงมาปกติครับผม เพราะฉะนั้นการ ที่เรามาติดตั้งอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เราสะดวกนะครับ วันไหนที่ เรามีเวลาแวะมาเราก็ ใช้แค่มือของเรานะครับ ดันปรับระดับน้ำขึ้นลง ตามใจเรานะครับ ง่ายๆครับ ซึ่งการลงทุนอะไรก็มันก็ย่อมมีอยู่แล้วนะครับ สำหรับงบประมาณในการลงทุนนะครับ ในรอบนี้ ท่อขนาด 3 นิ้วนะครับ ผมใช้แบบบาง 200 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ข้องอนะครับ แต่ละจุดก็ใช้ข้องอ ตัวบางเหมือนกันนะครับผม ประมาณ 45-50 บาทนะครับ แล้วแต่ที่ที่เรา ซื้อนะครับว่าราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม <coughs> และจะมีท่อนสั้นนะครับ ท่อนสั้น ก็ตัดมาจากตัวเศษเหลือของท่อนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นท่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่อเส้นหนึ่งนะครับ เราก็จะ สามารถที่จะใช้ ใส่ได้ประมาณ 4-5 จุดนะครับ ขึ้นอยู่กับความยาวของคันนาคันแทของแต่ละที่นะครับผม ถ้าคันนาเล็กๆนะครับ ก็สามารถตัด 50-80 เซนนะครับ ก็สามารถใช้ได้หลายจุดนะครับ แต่ละจุดก็ผมเฉลี่ยแล้วก็ลงทุนประมาณ 80-90 บาทนะครับ ไม่เกิน 100 บาทแน่นอนนะครับ แต่ละจุดนะครับที่เราติดตั้งนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เรา ย่นระยะเวลาในการเปิดปิดน้ำนะครับ และก็สามารถที่จะตั้งระดับน้ำได้แบบ สบายๆ ใช้เวลาแค่นิดเดียวจริงๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องการ มาปรับ น้ำนะครับ ปรับระดับน้ำใน แปลงนาแต่ละห้องของเรานะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่ อยาก ปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีการ เปิดปิดน้ำในแปลงนานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนปุญญิสาของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ